ก็อย่าลืมนะครับไปมาเป็นมวยทุกท่านนะ รักใครชอบใครเชียร์ได้เลยนะครับแล้วแต่กระเป๋าจะหนักจะเบา <laughs> มาวันนี้เห็นหน้าพี่สุวิทย์ หลบมุมไกลเชียว <laughs> อย่าลืมนะวัดโบสถ์เจอกัน <laughs> แล้วก็วันที่1นะครับจบจากวันที่28วัดโบสถ์แล้วไปวันที่1โน่นเลยครับบึงสามัคคีกำแพงเพชรนะเป็นมหกรรมมวยหญิงต้านภัยยาเสพติด วันนั้นคู่ค้ำน้องอายจอสิงหรัตน์เดิมพัน 10,000 บาท กับน้องโบสิทธิ์ ป่าเบี้ยวนะเดิมพัน 10,000 บาทนะครับ แล้วก็คู่รองคู่เอก สาวสันทอธัญญา จะพบกับ ขมุ่นกิ๊กโอ้ชื่ออ่านยากขมุ่นกิ๊กติดคนรักเห็ด กับปู่เอกตาต้าสอนายเดชจะพบกับดอกคูณวรพจน์ยิมนี่คู่นี้ป้องกันแชมป์รุ่น108 ปอนด์นะครับของมวยหญิงของสภามวยไทย แล้วก็มีมวยคู่ประกอบรายการอีกหลายคู่นะครับทั้งหมดก็ตก15 คู่ 16 คู่นะชมกันให้เต็มอิ่มวันที่1นะครับจัดโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน บ้านบึงสามัคคีนะครับประกบคู่มวยโดยศศวัตรสอนเกิดหรือว่าผู้ใหญ่เดชแล้วก็นายวีระพานทองอบต.จอมตัดสินโดยกรรมการชุด ไทยทีวีสีช่อง3จากศึกเจ้ามวยไทย ก็ขอกระซิบซ้ำย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่วัดโบสถ์ราชบำรุงวันที่28นี้นะครับ ที่เราต้องพบกันแน่นอนเพราะรายการนั้นเป็นรายการของ ศึกเจ้ามวยไทยต้านภัยยาเสพติดในวันที่28 มีนาคมนี้ณสนามมวยชั่วคราวสิงห์สยามสัญจร ที่วัดโบสถ์ราชบำรุงนะครับประธานจัดการแข่งขันก็คือท่านผู้ใหญ่ณรงค์เดชเอี่ยมบางและก็ผู้ใหญ่อดุลเอี่ยมบาง โปรโมเตอร์จัดการแข่งขันคือท่านผู้ช่วย วรรณิกาเอี่ยมเพชรนะดำเนินการแข่งขันโดยท่านสจ.จักรชัยสิงหรัตน์และ นายกธนพลแก้วศรีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพงาม ประกบคู่มวยโดยออสสันบุรีเล็กมเหยงแล้วก็อบต.วิสุทธิ์ทัพบุรีนะครับอย่าลืมนะครับที่วัดโบสถ์ราชบำรุง วันนั้นท่านไปดูครับคู่ค้ำของรายการคือฟ้าใหม่สอโสภิต คนพันใหม่จากอ่างทองนะครับจะพบกับยุทธจักรสิงห์ไผ่ขวางจอมเตะบ้านหมี่ลพบุรีจอมเตะเตะยาวนะครับ แล้วก็คู่รองเอกคือยอดดอยสิทธิ์วัดสักแก้วจะพบกับกองพลเล็กเกียรติกองพล คู่เอกคู่อุ่นในรายการคือเขาสดสอโสพิษพยัคฆ์ลิเกหน้ายกจากสิงห์บุรีจะพบกับโอเค ยิ้มเจริญบ้านเช่าไอเหี้ยมจากพันตุกระเป๋าเบา ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นของมวยคู่ที่ห้า ฝ่ายแดงซิงซิงอูเตลลี่ฝ่ายน้ำเงินเพชรอารี อย่าเข้าหาเตะขวาตัดล่างมาทีนึงเพชร แดงซิงซิงเพชรอารีก็เตะขวาเกาะ ปัดเบียงยกที่หนึ่งขึ้นมากันแรกตีกุมในกันเลยครับกุมตีเข่าขวาซิงซิงตีเข่าซ้าย ซิงซิงตีเข่าซ้าย เข้าหาในยกที่หนึ่ง ไม่มีการดูชั้นดูเชิงเลยครับเปิดฉากขึ้นมาก็ ใส่กันแล้วเตะตัดล่างไปหนึ่งทีซิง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 ทีบขวาซิงเตะขวาต่อยขวา เพชรอารีซิงซิงทีบซ้าย เพชรอารีฝ่ายเดินเข้าหา ซิงซิงเตะด้านล่าง เพชรอารีก็เฉยๆเดินเข้าหาซิงซิงเตะตัดล่าง เพชรอารีเกาะได้ไม่ได้ซิงซิงตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้าย ซิงซิงตีเข้าซ้ายเพชรอารีตีเข้าซ้ายเพชรอารีเกาะพยายามจะเกาะทำได้ไม่ได้เพชรอารี เดินเข้าหาไป ลงทุนขนาดใหญ่ดูที่ว่าลงทุนแล้วจะได้ทุนคืนหรือไม่ เพชรอารีก็ตี ตีเข้าซ้าย ซิงซิงก็ทำแล้วแทงสวนออกมาเพชรอารีต่อยขวาแล้วก็เบียงกันด้านมุมทิศตะวันออกทางด้านมุมนักข่าว ทำอะไรไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาใหม่ขยับขยับขยับ ปีกร้องก็เล้าใจ มวยก็สนุก ไปถ่ายเข้าใกล้ๆนี่แหละครับ คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เล่นกีฬา ไม่ใฝ่หายาเสพติดเพชรลียกก็ ตีตีเข้าซ้ายตีเข้าขวา เรียกดีทำไง ทำอะไรไม่ทันกรรมการแยกออกใหม่ขยับขยับ ยุงก็ชุนมวยก็มัน หมดยกที่หนึ่งโอ้โห ยกที่สองเริ่มขึ้น ฝ่ายแดงซิงซิงโอเจลลี่ฝ่ายน้ำเงินเพชรอาลีสอนายเดชเพชรอาลีเตะขวากอดรัดก็เปลี่ยน ซิงซิงตีเข้าขวาเพชรอาลีตีขวาไม่ถนัดซิงซิงกอดรัดก็เปลี่ยนด้านมุมน้ำเงิน เพชรอาลีซิงซิง ทำไงเอ่ยตีเข้าซ้าย ทำไมไม่ถนัดกรรมการ แยกออกมาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใกล้ๆรักใครชอบใครเชียร์กันได้เลย ได้เลย ตีเข้าซ้ายซิงซิงเพชรอารีก็ตีเข้าขวาเริ่มออกได้เป็นลำดับ เดี๋ยวที่ว่า ทำได้ไม่ได้ แก้เกมได้หรือไม่ได้เพชรอารี ฝ่ายลงทุนเยอะครับยกนี้ยกที่แล้วก็ลงทุนซิงซิงเตะด้านล่างเพชรอารีเตะขวา ซิงซิงตีเข้าซ้ายตีขวา พักเวียงยับ ทำไมไม่ถนัดกรรมการแยกความใหม่โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มแล้วเดินเข้าหาอีกเพชรอารีซิงซิงเตะด้านล่างตีบุก กอด ซิงซิงตีเข้าซ้ายเพชรอารีตีเข้าขวาซิงซิงตีเข้าซ้ายเพชรอารีตีเข้าขวาเพชรอารีตีเข้าขวาเริ่มตีได้เป็นลำดับตีเข้าขวาแลกคนละที ขอพระเบียรด้านมุมผู้บรรยาย เป็นลำดับกรรมการแยกของใหม่ เอาละครับแล้วใครชอบใครเชียร์ได้เลยแล้วแต่กระเป๋าหนักกระเป๋าเบา ถึงไปจะเข้าหาสิงสิงก็วนไปรอบๆเตะแต่ละออกมา สิงสิงทีบขวาเพชรอารีก็ กอดรับเวียง หายใจไม่ได้ ทำไมไม่ถนัดกรรมการและแยกออกมาใหม่ เอาแล้วเอาแล้ว ยกที่สอง มวยคู่นี้ชก5 ยกครับท่านผู้ชม จะมียกต่อไปหรือไม่ หมดยกที่สอง โอเคยิ้มเจริญบ้านเช่า จบยกที่สามครับฝ่ายแดงซิงซิงอูเตียวลี่น้ำเงินอาเพชรอารีสอธนเดชซิงซิงทีบขวาเตะซ้ายต่อยขวาซิงซิงเตะด้านล่างเพชรอารีเป็นฝ่ายบุกลงทุนกอดรับแทงได้ไม่ได้โดนอุ้ม แล้วก็พลิกจนล้มลงไป เอาแล้วเอาแล้วขยับขยับเข้ามาใหม่ซิงซิงเตะซ้ายต่อยขวาเพชรอารีโดดเตะขวาบุกตีกันใหญ่เลยครับตอนนี้จะเอาคืนให้ได้ มวยช่วงกับมวยหนา ทำไมไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาใหม่ ขยับขยับเพชรอารีเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเอกตามเคยเตะขวาเข้าไป ขวาตีเข้าขวาเพชรอารีซิงซิงก็ตีเข้าเพชรอารีตีเข้าขวาซิงซิงตีเข้าซ้าย เพชรอารีแล้วยกเข่าทำกำแพงบังเอาไว้เลยซิงซิงเลยต่อยขวาไปเพชรอารีก็ฟันศอกขวามาตีเข่าขวาซิงซิงอ้าวเอาแล้ว อะไรเอ่ยเกิดขึ้น เพชรอารีเป็นฝ่ายเดินเข้าหาพร้อมลงทุนตีเข้าขวาเพชรอารีเพชรอารีตีเข้าขวาซิงซิงก็ตีเข้าซ้ายเพชรอารีตีเข้าขวาโอ้โหเอาละครับตอนนี้ บอกได้เลยว่าการลงทุนนั้นสำลิดผล เพชรอารีฟันศอกขวา ซิงซิงตีเข่าขวา สนุกแน่นอนครับมวยคู่นี้มันหรือไม่มันก็ฟังเสียงเฮเสียงเชียร์ หรือว่าจะเข้าหาอีกวัดใจ ซิงซิงตีเข่าซ้ายเพชรอารีตีเข่าขวาฟันศอกขวาเพชรอารีซิงซิงตีเข่าขวาโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วผมว่า เกิดการพลิกล็อกเกิดขึ้น สมัย
เราเป็นว่าอ่านว่าซิงซิง นะครับเอาคนนี้ขอเชิญท่านสจ.จักรชัยสิงหรัตน์นะครับได้ มอบเงินเดิมพันให้กับนักมวย ผู้ชนะนะครับ ขอเชิญท่านสจ.จักรชัยสิงหรัตน์ครับ คู่นี้มันเดือด ขุนเข่านรกแตกนะครับเล่นวงในกัน เซียนกระเป๋าฉีกตามๆกัน <laughs> จากขึ้นบนเลยครับท่านสจ มอบข้างบนเลยครับ ต่อข้างล่างครับ นี่ครับบอกแล้วอะไรที่ว่าแน่ก็ยังไม่แน่ เอาคู่ต่อไปครับที่6น้อยอบต.